สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง krueis Channel อีกแล้วนะครับ หลังจากเราไม่ได้ลงเจ้า S เก้าสิบ มานานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอะไรไปเพิ่มเติมกันบ้าง จากครั้งก่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวรถกันเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนบังโคลนหน้าจากบังโคลนวิบากนะครับ ก็เป็นบังโคลนแบบ ชิดลงมา กับล้อนะครับ แล้วก็ ใส่เบาะใหม่นะครับ จากเบาะครึ่งอัน ก็เป็นเบาะแบบ วินเทจนะครับ เป็นตูดมดนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนท่อนะครับ เป็นท่อของ เอส อาร์ นะครับ เราก็เอามาตัด คอต่อใหม่นะ อันนี้เลยนะครับ ปั๊มเบรกของเก่าเสียนะครับ ไฟเลี้ยวนะ เปลี่ยนใหม่ไฟหน้านะครับ แล้วก็ วัดรอบนะครับ นี่เลย อันนี้เลยนะครับ เบาะตูดมดนะครับ ท่อ เอส อาร์ ครับผม แล้วก็โช้คแก๊สนะครับ ตามมาด้วยเครื่องเวฟ แซด ครับผม ขาตั้งเดียวแบบลุ้งครับ ถังน้ำมัน สีทอง โดยรวมนะครับก็ ปรับปรุงไปน่าจะเกือบทั้งคันนะครับ คันนี้ เปลี่ยนใหม่ ทำสีใหม่ เดิมๆก็คงจะเป็นเครื่องนะครับ ที่อย่างนั้นอยู่ แล้วก็ ครั้งนั้นนะครับ ถ้าใครดูนะครับ คลิปที่เราซ่อมปั๊มเบรกนะ เปลี่ยนลูกยางนะครับ ซ่อมปั๊มเบรกตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวครอบโช้คนะครับ ที่เราทำการซื้อมาดัดแปลงใหม่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ เอ ร้อย นะครับ เอามาดัดแปลง ติดให้มันดูสวยงามนะครับ ตามด้วยแฮนด์ของ Yamaha Fino นะครับผม เข้ากับเบาะกันเลยนะครับ ตามด้วยโช้คนะครับ อันนี้ ก็โอเคนะครับ ความหนึบพอได้อยู่ เครื่องเว็บไซต์ ไฟเลี้ยวอันนี้น่าจะเป็นของสี่สูบนะครับ ผมดูจากไอตัวจุดยึดนะครับ น่าจะเป็นโช้คหัวกลับหน้านี้ บังโคลนนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ เอ ร้อย นะครับ แต่ผมยังไม่ได้สร้างหูยึดก็เลยใช้เทเบิลไทรัดไว้ก่อนนะ โดยรวมแล้วครับ คันนี้ก็ ขับ พอได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่า สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ยางวิบาก ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะขับแบบ มันเหมาะกับทางตะกุยตะกุยมากกว่าทางแบบลูกรังทางดินอะไรเงี้ย ถ้าเอาไปขับทางลาดยางหรือทางเรียบนะครับ ฟีลลิ่งในการขับมันเหมือนจะไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะครับ จากการทดสอบขับขี่นะครับ คันนี้ก็น่าจะขับอยู่ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คงสู้รถใหม่ไม่ได้แน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Honda S เก้าสิบ คันนี้นะครับ ที่ทำการตกแต่ง Modify ในสไตล์วินเทจนะครับ ของอะไหล่ต่างๆนะครับ สั่งจากทางเว็บบ้างตลาดนัด คลองถมบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคันนี้ มีอะไรสงสัยหรือต้องการสอบถามก็ยินดีนะครับ ถามกันมาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วยังไงก็จะเอาลงมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ